ตัวอะไรครับ
ปู
โอ้ใครขุดได้ น้องติเตอร์เหรอ
แม่
<laughs> ไหนได้กี่ตัวแล้วมาให้แม่ดูหน่อย โอ้ได้เยอะแล้วได้เยอะแล้ว ระวังมันไม่เป็นไรหยิบเลยเออนั่นแหละ
เออหยิบมาใส่เออ ไปได้ละอีกนิดนึงนะ
เลยขุดปูกันครับ โห
ปีนขึ้นมา
ปีนขึ้นมาเอาจับมัน ใส่คู่ทางเลยหนีบมืออย่างนั้นนะ
มันเป็นไรอ่ะ สู้ไหวอ่ะ
<laughs> สู้ไหวอ่ะ
ใช่มันไม่หนีบมันหนีบเบาๆเอง
ไปเลย เออหนีบมาเอาขวดปิดไว้ปิดรูนไว้ เออ
เตรียมอยู่ไหน
นี่ไงนี่ไง
อ๋อเพื่อนมีเสียม
ไป
มีเสียมสามอันไม่ใช่เหรอ
เออไปเดิน ได้แล้ว ได้กับข้าวกับข้าวเย็นแล้วกลับบ้านกัน
ตอนนี้ก็ ต้องเอาไปล้างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ล้างกับสบู่
เออ
เออล้างกับสบู่ไม่ได้หรือว่าจะกินไม่ได้ ล้างกับน้ำ
บายบายหน่อย บายบายกลับบ้านแล้วนะ บายบายติเตอร์
บ๊ายบายค่อยไปถ่ายตอนเอ่มตอนตอนกินข้าว
โอเคครับ